และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่มีการอัปเดตเข้ามาในเกม Fisch คือด้านนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีอัปเดตใหม่เข้ามานะเขาบอกว่าจะมี blue whale ก็คือปลาวาฬสีน้ำเงินนั่นเองปลาวาฬสีน้ำเงินเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะเป็นปลาที่อพยพคล้ายๆกับออก้าแต่มันก็ไม่ใช่ blue whale เท่านั้นคุณผู้ชมที่อัปเดตเข้ามาใหม่เพราะว่ามันยังมีปลาตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโมบี้นี่ฝั่งนี้นะโมบี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเราโชคดีเนี่ยเราก็อาจจะเจอแต่ถ้าเกิดเราโชคไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะไม่เจอแต่เอ๊ะนั่นมัน New Enchant หรอมันมี New Enchant เข้ามาใหม่ด้วยซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวนั่นใครเฮ้ยทำไมไม่ขับเรือ <laughs> เอาดูมันคุณผู้ชมดูมันตื่นเต้นอะไรหรือเปล่าฮะมีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วตื่นเต้นเหรอซึ่งตอนนี้เนี่ยระหว่างที่ผมรอเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรทำนะนอกจากกดโทเทมไปเรื่อย อุ้ยสกายล่าเกิดเฮ้ยใช่ป่ะเนี่ยของจริงคุณผู้ชมสกายล่าของจริงเพราะฉะนั้นเดี๋ยว warp เลยคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยผมมา save เกิดไว้ที่ชั้น2นะผมไม่ได้ save เกิดไว้ที่ชั้นสุดท้ายแล้วตอนที่ผม save เกิดไว้ที่ชั้นสุดท้ายเนี่ยสกายล่าไม่ค่อยเกิดเลยนะมาเกิดเอาตอนที่ผมเนี่ย save เกิดไว้ที่ชั้น2แต่ไม่เป็นไรลงไปได้ใช้เวลาประมาณ 7-8 นาทีหรือเปล่าประมาณนั้นแหละ เอ้าคาเคนเกิดผมกำลังล่องเรือดำน้ำแบบสบายใจเลยแต่อยู่ๆคาเคนมันก็เกิดไง เฮ้ยแล้วออก้า migration มันเกิดหรอแล้วมันมาพร้อมกันแบบนี้เนี่ยจะเอาตัวอะไรก่อนดีแต่ผมคิดว่ามาจนถึงจุดนี้แล้วผมต้องไปสกายล่าก่อนแล้วกัน มาตอนนี้ผมมาถึงแล้วชั้นสุดท้ายแต่ก็ยังไม่ท้ายสุดนะผมจะต้องเข้าไปอีกอ่ะอุ้ยแต่เดี๋ยวนะเฮ้ยมันมีประตูวิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผม save เกิดไว้เลย ใกล้ถึงแล้วคุณผู้ชมอยู่ที่ปากเหวแล้วโอเคคุณผู้ชมสกายล่าตัวจริงนะ ขอเปลี่ยนใช้เหยื่อนี่ละกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอเปลี่ยนมาจุดประจำของผมก่อนเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ผมเคยตกได้แต่ครั้งนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพราะว่าสกายล่าเนี่ยเป็นอะไรที่ secret มากคือบางครั้งเนี่ยผมก็ยังคิดเลยว่ามัน secret เกินไปหรือเปล่า secret ขนาดขั้นที่ว่ากดคืนออร่าแล้วยังตกไม่ได้แต่วันนี้แปลกไม่มีใครลงมาตกสกายล่าเลยเหรอเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ก็มีคนอยู่นะเพียบเลยซึ่งผมว่าครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีโอกาสที่ผมจะตกได้นะเพราะว่ามันเป็น secret แล้วโชคลาภผมเนี่ยก็น้อยด้วยซึ่งจะให้ผมกดโทเทมออร่าเหรอไม่เอาล็อกไม่อยากกดแต่ถ้าเกิดจะให้กดโทเทมเร่งวันเร่งเวลาเนี่ยผมก็กดได้อันละ 2,000 เองจ่ายไหวอยู่เฮ้ยแต่วันนี้มันเพิ่มโชคลาภนะเพราะฉะนั้นเอาเช้าวันนี้แหละเผื่อว่าเช้าที่เพิ่มโชคลาภธรรมดาเนี่ยจะทำให้เราตกสกายล่าได้คือตอนนี้ผมไม่ได้เรื่องมากเลยผมก็ตกทุกตัวเลยนะปลาไม่มีปล่อยสักตัวเลยอย่างเช่นในตัวนี้ แต่ไม่ติดสถานะคริสต์มาส เรียบร้อยคุณผู้ชมมันไปแล้วสกายล่ามันไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกดโทเทมเร่งวันเร่งเวลาต่อ อุ้ยเฮ้ยสกายล่ามาคืออยู่ๆมันก็เกิดอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกดโทเทมออร่าเลย นี่แน่คือเหตุผลที่ผมเนี่ยต้องกดโทเทมออร่าก็เพราะว่ามันเพิ่งเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาเต็มคืนเลยคุณผู้ชมที่จะตกสกายล่า และนี่คุณผู้ชมดูสิหลังจากที่ผมกดโทเทมออร่ามันมีคนตกได้ออก้าแบบ2ตัวติดๆเลยคือผมสันนิษฐานได้เลยว่าออก้าเนี่ยเป็นอะไรที่ตกยากอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นระดับ exotic ก็ตามแล้วลองจินตนาการภาพของสกายล่าดิมันเป็นระดับ secret และนี่เนี่ยก็เป็นคืนออร่าด้วยมันยังไม่กินเบ็ดเลย เอ๊แต่เบ็ดนี้เนี่ยมันทำไมมันตกสกายล่ายากจัง ต้องขอเปลี่ยนเบ็ดแล้วกัน มาใช้เบ็ด Heavy Rod นะ กดนานหน่อย แต่ว่าเราก็มีเวลาไง แต่เบ็ด Heavy Rod เนี่ยต้องปล่อยปลานะคุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่ได้ Enchant Buff Steady มัน Enchant Buff Immortal ซึ่งบวกโชคลาภอีก 75%คือถ้าจะให้ผมไปดึงปลาทุกตัวขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานานใช่ไหมอุ้ยแต่เดี๋ยวนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นนั่นปะคือปลาตัวไหนที่ติดสถานะ Heavenly เนี่ยมันก็จะโชว์แบบนี้เลยโหดีมากเลยคุณผู้ชม คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้รู้เลยนะว่าตัวไหนมันติดสถานะ Heavenly เราควรจะปล่อยมันดีหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยลบ 85% progress speed ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดสถานะ Heavenly เนี่ยผมปล่อยมันแน่นอน แต่สกายล่าเนี่ยถ้าเกิดมันติดสถานะ Heavenly เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะโชว์สัญลักษณ์แบบนี้หรือเปล่า นี่โอ้โหตัวนี้สีทองเหลืองอลามสวยมาก Heavenly Twilight Tentacle อะแต่ตัวนี้ไม่ติด ตัวนี้ไม่ติดเนี่ยเราปล่อยได้เลยคุณผู้ชม มันติดลบ 85% progress speed อะเอาเวลาไปตกสกายล่าดีกว่า เพราะว่ามันยิ่งกินเบ็ดยากๆอยู่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเริ่มเช้าแล้วนะ ตกมาตั้งแต่คืนออร่าเนี่ยยันเช้าสกายล่าไม่กินเบ็ดอะคืนออร่านะต้องขอย้ำเฮ้ยตกอย่างยากเลย หมดแล้วคืนออร่าจบกัน 500,000แต่ก็ต้องตกไปเลยนะ ตกจนวินาทีสุดท้ายจนกว่าสกายล่ามันจะไปอะ ไปแล้วสกายล่าไปแล้วคุณผู้ชม <laughs> 500,000 500,000เพราะฉะนั้นเรามากดโทเทมเล่นดีกว่า อุ้ยคุณผู้ชมปลาวาฬนะปลาวาฬมาคุณผู้ชมไปเลย warp เลยเข้า warp เข้า warp เอ้าแล้วสกายล่ามันก็มาอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนี้สกายล่าเกิดง่ายมากเลยเหรอแต่ว่าฝูง whale อ่ะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ไหนฝูง whale ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ไปดูข้อมูลมาแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันน่าจะอยู่ที่เกาะ Ancient Isle นี่แหละหรือว่าเกาะโบราณนะอ่ะนี่คุณผู้ชมเจอแล้วนะนี่นี่นี่เอ้ยเจอแล้วเส้นทางของปลาวาฬสีน้ำเงินอุ้ยแต่มันมี 2 ตัวเองอะคุณผู้ชมมันมีแค่ 2 ตัวเองนะแล้วทะเลก็อันตรายด้วยคุณผู้ชมมีไอ้หนามแหลมๆงอกออกมาแต่ผมก็ไม่รู้ว่าควรจะกดโทเทมออร่าดีหรือเปล่านะขอลองไม่กดก่อนได้ไหมอะอยากจะรู้ว่ามันตกยากแค่ไหนคือถ้าเกิดว่าผมกดโทเทมออร่าเนี่ยเราก็จะไม่รู้ใช่ไหมว่าไอ้ปลาวาฬสีน้ำเงินพวกนี้เนี่ยความยากของมันเนี่ยระดับไหนกันแน่แล้วดูไอ้ขวากหนามพวกนี้ขวากหนามอุปสรรคขวากหนามเราจะต้องฝ่าฟันเพื่อจับ blue whale หรือว่าวาฬสีน้ำเงินคือมันไม่ได้มีแค่ขวากหนามอย่างเดียวคุณผู้ชมมันยังมีถังระเบิดด้วยเนี่ยถังระเบิดอันเนี้ยซึ่งสิ่งที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือน้ำวนคือถ้าเกิดว่ามันมีน้ำวนเกิดมาเนี่ยมันสามารถที่จะจมเรือเราได้แบบทันทีทันควันเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องขับเรือแบบไปช้าๆเรื่อยๆซึ่งเพื่อนร่วมเซิร์ฟ2คนนั้นเนี่ยเขาก็ยังตกไม่ได้เหมือนกันนะเขาใช้เบ็ดอะไรขอเข้าไปส่องหน่อยดิอ๋อน่าจะเป็นเบ็ดแชมเปี้ยนนะคุณผู้ชมเบ็ดแชมเปี้ยนที่ราคา 80,000 ที่อยู่ในแอตแลนติสอ่ะซึ่งราคาตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไปดูนะว่าราคาของมันเนี่ยถูกปรับลดหรือถูกปรับขึ้นแล้วหรือเปล่าแล้วดูคุณผู้ชมขวากหนามโอ้โหขวากหนามมันขวางกั้นจริงๆเลยและนี่คือขนาดของ Fish Radar คุณผู้ชมคือมันกว้างมากเลยนะคือเราจะไปตกตรงไหนก็ได้เนี่ยใน กรอบสีน้ำเงินอันเนี้ยอันที่จริงแล้วผมคิดว่าน่าจะกว้างกว่าปลาวาฬออก้าด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดมองใกล้ๆเนี่ยรู้สึกลายตานะเพราะฉะนั้นปิดดีกว่าแต่เฮ้ยทำไมมันตกยากขนาดนี้เนี่ยเอาซะหน่อยไหมคุณผู้ชมกดโทเทมออร่าซะหน่อยไหมแต่เมื่อกี้ไปดูข้อมูลมาคุณผู้ชมเขาบอกว่าไอ้ปลาวาฬสีน้ำเงินเนี่ยมันชอบกินกุ้งนะเนี่ยกุ้งอันเนี้ยเพราะฉะนั้นผมใช้เหยื่อกุ้งดีกว่าแล้วก็กดโทเทมออร่าคุณผู้ชมคือผมเนี่ยต้องการที่จะได้มันอย่างมากถึงกับต้องลงทุนเสียโทเทมออร่าเลยเหรอเหลืออันสุดท้ายแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยทำอะไรลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมาได้แล้วนะ blue whale จะรอมะเขืออะไรคือตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นระดับ exotic เองนะมันไม่ใช่ระดับ secret แต่ทำไมมันไม่กินเบ็ดผมง่ายๆอะแล้วดูน้องสองคนนั้นเขาก็ตกแบบไร้ความหวังเหมือนกันเลยในคืนออโรราเราทั้ง3คนมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้แล้วนี่ได้อะไรเนี่ยกล่องแดงเหรอเฮ้ยกลางมหาสมุทรมีกล่องแดงขึ้นมาได้ไง แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเบ็ดของผม resilience มันเหลือแค่35มันจะดึงไหวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นขอเปลี่ยนแล้วกันคุณผู้ชมมาใช้เหยื่อโดนัทแล้วกันเพราะว่ากลัววาฬสีน้ำเงินมันกินแล้วมันจะดึงไม่ไหวไงอุ้ยเฮ้ยมันมีคนได้แล้วหรออะไรเนี่ยเฮ้ยมันมีคนได้ไป1ตัวแล้วคุณผู้ชมนะแล้วมันมีแค่2ตัวไงเฮ้ยแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะนายเพราะฉะนั้นผมต้องทำอะไรบางอย่างแล้วคุณผู้ชมผมจะใช้เบ็ดอันนี้แล้วกัน Forgotten Fang หรือว่าเบ็ดเลเวล750แล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะไปแล้ว โอ้โห แล้วติดปลาหมึกเฮ้ยปล่อยไปเลยคือมันจะไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมแล้วคือผมยังตกไม่ได้เสียโทเทมออร่าไปคือมันจะต้องทำให้ติด perfect 3ไม้ก่อนไงคุณผู้ชมซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะทันนะมันว่ายไปแล้วเนี่ย อุ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมอยู่ๆก็ติดเฮ้ยติดเฉยเลย blue whale blue whale เล่นผมแล้วคุณผู้ชมถึงแม้ว่ามันจะไม่ติดสถานะคูณ8เนี่ยอย่างน้อยขอให้มันได้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมเสียไปตั้ง500,000นะเอ้ย เกือบไม่ได้แล้วซึ่งดูจากบาร์ด้านล่างแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าตัวนี้ไม่ค่อยดิ้นมากเท่าไหร่ก็ประมาณเดียวกันกับออก้าประมาณนั้นแหละซึ่ง blue whale หรือว่าวาฬสีน้ำเงินเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ดุร้ายจะให้มันมาดิ้นเหมือนสัตว์นักล่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าได้แล้วนะราคาเท่าไหร่โอ้โหเฮ้ยน้ำหนัก 227,000 กิโล 200,000 เลยนะคุณผู้ชม 200,000 เลยนะเจ๋งเป้งไปเลย blue whale blue whale วาฬสีน้ำเงินนะซึ่งดูจากรูปทรงเขาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าดูน่ารักนะดูไม่ค่อยเป็นพิษเป็นภัยสักเท่าไหร่แต่เอาไปเช็คราคาก่อนแล้วกัน เฮ้ยสถานะอะไรอะสีขาวน่าจะเป็น albino นะเรามาเช็คราคา blue whale ของเราบ้างดีกว่า หน่วย 10 ร้อยพันหมื่น 22,700คุณผู้ชม 22,700 นะตัวนี้เนี่ย1ตัวน่าจะเป็นตัวที่ระดับธรรมดาสุดๆแล้วแหละคือประมาณว่าแบบไซส์ปานกลางนะไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ติดสถานะตัวละ 20,000 นะคุณผู้ชม <laughs> และนอกจาก blue whale ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมี NPC คนนี้เข้ามานะเขาชื่อกัปตัน A h เออไม่รู้นะว่าชื่อเขาออกเสียงยังไงแต่ว่าผมอ่านว่ากัปตัน A h แล้วกันซึ่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปจับอสูรกายสีขาวเขาจะมีรางวัลให้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเอาโมบี้มาให้เขาเนี่ยแต่ตอนนี้เรายังไม่มีไงส่วนวันนี้เนี่ยภารกิจของผมเนี่ยก็เสร็จแล้วเพราะว่าผมเนี่ยจับ blue whale ได้แล้วหรือว่าปลาวาฬสีน้ำเงินนั่นเองซึ่งราคาเนี่ยก็ต้อง 20,000 เลยส่วนใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบาย